โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game In Hand วันนี้แปลกตานิดนึง เข้ามากับ จี ที เอ V Roleplay Server Private City รับบทเป็นลุงเซ เป็นลุงแก่ๆใจดี อายุ หกสิบ ดูสิว่า story ลุงเซจะไปยังไงต่อ มาติดตามรับชมกันครับ เดี๋ยวลุงมานะจ๊ะ ไปซื้ออันปากกาเพิ่มก่อน
โอเคค่ะคุณลุง
โอเคครับ
จากตรงบันไดอะเลื้อยมาถึงเนี่ย
สุดยอดไหมล่ะ
บอกอยู่อย่าลุงอย่าเดิน โอ้ตายไม่รู้จักครับไปละ
ทำไมทำไมสกายทำเป็นไม่รู้จักเรา
เอาก็เดินไปหาเขาสิ เดี๋ยวลุงอยู่ตรงนี้แหละ
คุณลุงมันต้องไปด้วย
ไม่ไม่ไม่เอา ไม่ไป ไม่ต้องมาถูลุงลูก
ลุงไปเลี้ยงคาปิบาร่าไหมครับ
ก็นี่แหละ เดี๋ยวรอสองชุดเสร็จก็ไปเลี้ยงต่อแหละ
สองชุดเลยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ ผมเสร็จชุดนี้ผมว่าจะไปเลี้ยงเนี่ยผม
โอ้ย เดี๋ยวลุงตามไป ไม่เป็นไรลูก ไปก่อนเลย
ไม่แต่ผมขาดนิดเดียวเองไงไม่น่าทันลุงอ่ะเพราะลุงอีกตั้งสองชุดอ่ะ
ใช่ เอ็งไปก่อนเลย เดี๋ยวลุงตามไป เจอกันอยู่แล้ว
ไปไหน
ไม่รู้เนาะไม่น่าได้ไปไหนเนาะลุง
ไปไหนกันเหรอ
ไม่รู้ดิ คนคนตมว่ารอตมไงแล้วมีอะไรพวก
อะไร
เอา
เหลืออีก
ตรง โอเคโอเค
อ๋อนี่รอรอตมเหรอ
ไม่ลุงก็เลี้ยง
ใช่เหรอ
เออ
ไปไหนกัน
ไม่ต้องรู้หรอกครับ เอาเอาลุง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 ถ่ายคลิป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนหมัด เดี๋ยวลุงโดนหมัดไม่เอาลูก
ดูดู ลุงลุงลุงถ้าผมโดนอีกสองหมัดผมน่าจะนอนอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ตุยหรอกล่ะ
แล้วมันทำไมต้องต่อยล่ะครับงงมาก
มันเคี่ยวไง
มันไม่ต้องว่าหมั่นเคี้ยวหรอกครับลุงเอ้ย เออจะต่อยก็ต่อยลุงซะขออนุญาตด้วยแหละ
ลุงลุงเขินหน้าดำหมดแล้วลูก ใจเย็นๆลูก
ป้า ป้าอยู่ไหนอ่ะอ้าวอยู่บนบ้านนี่
ดูอะ
อยู่หนูอยู่ข้างล่างหนูมาป่วนคนอื่นเขา
มามั่วจนลืมพ่อตัวเองอะ
เนี่ยเราก็พูดมันอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็โดนเขาอีกอะ
ไม่หรอกลุงแม่ง แม่งไปมีแฟนเว้ย ไอ้ซัมอะ
อ๋อ
เออ
คนคุยหรือเปล่าลูกก็ให้เขา
อาจจะอย่างนั้นเอ้ยลุงลุงอย่าเพิ่งพูดนะ
ลุงเห็นป้าป้าหนูเดินไปแล้วนะลูก
<laughs> ทำไมลุงตาดีอย่างว่าผมยังไม่รู้เลยเลยวะ
อ้าว ลุงเห็นโอ้เขาสง่าขนาดนั้นลุงจะไม่เห็นได้ยังไงล่ะ
โอ้ยเอาว่ะ ลุงนี่เป็นคนใส่ใจรายละเอียดคนอื่นนะ
เปล่าหรอกเอฟเฟกต์เขาเยอะ ลุงจำได้ เดินฟุ้งมาใช่
<laughs> ดูนะดูนะ ว่าไง
มินนี่หาไม่เจอเนี่ย
เออว่าไงมินี่
อ้าวมินนี่แล้วเนี่ย
ใช
ใช่ค่ะจำห่นูไม่ได้หรอคะ
อ๋อไปเปลี่ยนชุดมาแล้ว
ใช่ขอเตรียม
นี่ไงพอดีเลยทำตอมอ
อะไร
ก็เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
มันสิบเปอร์เซ็นต์มันก็กดให้แล้วมันก็กดรับแล้วก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
โอ้ย
จะไปไหนอ่ะไปไหนกันหรอไปด้วยได้เปล่า
ไม่รู้หรอกครับ
เดี๋ยวเอากัญชายัดใส่ตัวเลยนี่
เออยัดมาดิ เดี๋ยวจะเอาไปแจ้งตอรอโดนยัดอ่ะ
โด ว่าเขาไม่นี่หรอแค่ว่า
เออ
อุ้ย ตัวหาย
นั่น กำใครกำ
กระโดดกระโดด
กำใครกำมันเด้อ
เออตัวหาย
หนูจะมาถอดเสื้อกลางฝูงชนอย่างนี้ไม่ได้นะลูก
หนูถอดไส้เลยอ่ะหนูไม่ได้ถอดเสื้อ
สวัสดีจ้า
ใช่เขาเปลี่ยนชุดมา
ซัมเมอร์นี่เพื่อนหนู
สวัสดีครับ
ครับเจอแล้วนี่เจอเมื่อวานใช่ปะ
อ๋อใช่ใช่
ใช่ถูก
อ้าวเปลี่ยนอย่างนี้ได้เลยอะลูก
ใช่
ลุงไม่ใช่เรื่องของเราลุงมานี่ลุงลุงมานี่
ลุงหนูจะไปนอนแล้ว
โอเคจ้า
สองหมื่นครับ
อะไรนะ
<laughs> หยอกเล่น
ดึงดึงหัวลุงไปเลยลูก
อุ้ย สกัดกัด สกัดขาคุณลุงอ่ะ
อ้าวลุงไม่เป็นไรนะลูก
โอ้ยลุงยอมเขาเยอะเกินไปแล้วเนี่ยขาลุงก็อ่อนขนาดนี้ทำขนาดนั้นอ่ะ ต้องเรียกค่าเสียหายไปเนี่ย
เออพื้นเป็นอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยได้ตรงกันสักอย่างเลยลุง
ไม่เองก็ดูพื้นก่อนเผื่อพื้นเป็นอะไรหรือเปล่าเออ
เออโอเค เดี๋ยวเข้ามาตอนไหนเดี๋ยวผมโทรหาลุงแล้วกัน
ได้เลยได้เลยส่งข้อความมาก็ได้ถ้าลุงอยู่เดี๋ยวลุงตอบ
โทรเลยดีกว่า
แล้วถ้าลุงไม่อยู่
ก็
ก็ไม่ตอบไง
เออก็ไม่ตอบไง
พร้อมนอนแล้ว
ลาไปฝันดีครับ
คุณลุง
เราก็ ว่าไงจ๊ะ
อืมสกาย คุณลุง
ว่าไง
คุณลุงจะไปไหนเหรอ
ลุงจะไปไหนล่ะลุงก็จะเลี้ยงคาปิบาร่านี่แหละ
ลุง เออ เออเลี้ยงไปเรื่อยครับไม่มีอะไร
เอาให้ดีคุณลุงจะไปไหนเหรอไปด้วยได้ไหม
ไม่ได้ไปนะลุงเลี้ยงคาปิบาร่านะ
เออ ใช่
ใช่เปล่า
ใช่ลุงก็เลี้ยงอยู่นี่แหละ
คนคนจะนอนก็ไปนอนเถอะฮะไม่ไม่เป็นไร
ติดแกมมะนอนใส่แว่นนะ เดี๋ยว
ลุงไหนชุดนั้นนะชุดชุดที่ผมเจอลุงครั้งแรกเนี่ยลุงลุงเสื้อเสื้อ เสื้อบัคลุงโอ้โห
อุ้ย
กล้ามใหญ่อยู่นี่ลุงทำไม่เล่นนะโอ้โห
ผิดไปเรื่อยเลยโอ้ยแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
โอ้ยรองเท้าลุงแบ๊วมาก
โอ้โหลุงอายุหกสิบนี่หุ่นหุ่นแบบนี้นี่ สาวติดตึมนะ
ลุงเขาเล่นเวย์ไงกินโปรตีนอะ
อะไรอะไรอะไร
ไปดีกว่า
ลุงหาแล้วลูกรองเท้ามันไม่มีสีดำนะ
สกายจะเดินหนีซ้ำทำไมเนี่ย
ลุงจะเดินไปไหนล่ะโอ้ย
ลุงฟังเพลงเพลงมันบิ้วดีลูก
แต่
ซัมเมอร์ไปแล้วเหรอ
จ้าอยู่นี่ไง
ทำไปเล่นนะลุงเท่จัดอะใส่เสื้อเท่จัดเลย
ไม่ลุงก็หาของใส่ไปเรื่อยนั่นแหละ
แต่ทรงผมนี่บาดใจจริง
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย ดีดี
เรารอดแล้วเรารอดแล้ว
รอด
ใส่ชุดนี้เลี้ยงเลี้ยงสัตว์ใส่ชุดนี้
ชุดชุดแต่ละที่ไม่เหมือนกันด้วยเหรอ
ไปไหม
อันนี้ชุดลำลองสบายๆไม่ต้องไปลุย
อ๋อ
อันนั้นชุดลุยปกติถ้าเจอลุงวิ่งฟาร์มก็ชุดนั้นนั่นแหละ
โอ้โหอายุหกสิบวิ่งเปล่าอีก
ก็ขี่รถบ้างวิ่งบ้างบางทีรถก็โดนกระชากหัวไปบ้าง แต่ก็ดีมีคนคอยรับประเทศนี้คนใจดีเยอะ
นั่นแหละก็ ถ้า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 ลุงเข้ามาลุงจะไปฟาร์มลุงโทรมาหาสกายก่อนก็ได้เผื่อสกายเข้าพอดีจะได้พาไปฟาร์มเลย
สกายจะมาเวลาเดียวกับลุงหรือเปล่า
คือผมก็ไม่แน่ใจด้วยไงลุงแต่ว่า อาจจะบางวันไง
เข้าใจเข้าใจเดี๋ยวมีอะไรลุงข้อความไปก็ได้ถ้าเราเห็นเดี๋ยวเราก็โทรกลับมาเองแหละ
ครับ ได้ได้ได้ ได้ครับ
ว่ายังไงจ๊ะ
คุณลุงปอกคอหนูเต็มแล้วอ่ะหนูต้องเอาไปขายคนเหรอ
ได้จ้าเอาแล้วเพื่อน เลี้ยงด้วยกันไหมเนี่ย
เพื่อนเลี้ยงอยู่ค่ะแต่หนูน่าจะไปคนเดียว
โอเคจ้า
กายเลี้ยงอยู่ไหมอ่ะ
เขาเลี้ยงอยู่อะเดี๋ยวประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้ว เขา เขาก็ชุดสุดท้ายเหมือนกันแล้ว
จริงเหรอ พาไปได้ไหม
อ่าได้ได้ได้
โอเคค่ะเดี๋ยวรอ
นี่ไงใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใช่ไหมแบบที่ลุงลุงสอนเนี่ย
ดีมากเลยจ้าเดี๋ยวนะลุงไปสอนเองตอนไหนวะ เองดูลุงทำและเองทำตามหรือเปล่า
โอ้ก็ตอน ไม่ ไม่แค่เห็นลุงให้เงินคนอื่นเนี่ยก็บอกว่าเออทำงานมาก็อยากให้คนอื่นอย่างเงี้ย
มันไม่เชิงให้หรอกลุงเขาเรียกว่าอะไรอะ
ลุงโดนปล้นเหรอ
ลุงถูกใจลุงก็แค่ให้เขา
โอ้โหย ลุงถูกใจในคำเลือกใช้คำแปลกๆเลย
ถูกใจไม่มีแพงหรอกจ้ะ
โอ้โห
เดี๋ยวพาเขาไปขายเสร็จกลับมาลุงก็น่าจะเลี้ยงเสร็จพอดีนั่นแหละมั้ง
เอาไหนว่าลุงลุงลุงเหลือสองอะ
เหลืออันเดียวแล้วเมื่อกี้มันเกือบเต็มแล้วไง
อ๋อ แล้วตอนนี้ลุงเลี้ยงอันใหม่ยังอะ
เลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้ว
อันล่าสุดเลยใช่ไหมโอ้โห ผมจะส่งนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่นานนะก็วิ่งกลับเข้าไปกลางเมืองเสร็จปุ๊บถ้ารถแรงหน่อยก็น่าจะประมาณ ไม่นานมากหรอกก็พอดีแหละกลับมาก็เจอลุงพอดี ว่าไงจ๊ะสาว
คุณลุง คุณลุงคะนี่เพื่อนหนูเองค่ะเล่น
ลุงสวัสดีค่ะ
ๆสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
เดี๋ยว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 ลุงอ๋อโทษทีลุงออกกำลังกาย
คุณใจเย็นนะคะคุณลุง หนูเดียวไม่เดียวแล้วนะ
คุณลุงทำอะไรคะ
ลุงลุงออกกำลังกายนะจ๊ะโทษทีจ้ะ
อ๋อ
โอ้ หกสิบมันก็แค่ตัวเลขจริงว่ะ
แข็งแรง หกสิบเอาไงไง
เมื่อกี้หนูจะถามอะไรลุงนะ
อ๋ออ๋อคุณลุงชื่ออะไรคะ
ลุงชื่อลุงเซจ้ะ
ลุงเซ
ไอ้หนุ่มนี่มันชุดเยอะจริงๆเว้ย เรามันสายแฟชั่นนี่หว่า
โอ้โหสภาพสายแฟชั่นลุง แต่งอย่างมั่ว
เฮ้ยเท่อยู่เท่อยู่สมัยวัยรุ่นลุงก็แต่งอย่างนี้แหละเอาแม่หนูมีอะไรถามลุงต่อไหมจ๊ะ
อ่าไม่มีค่ะ
อ้าว
ลุงแบบนี้หมายความว่าไง
ไม่รู้เหมือนกันเห็นเมื่อกี้เขายืนอ้ำๆอึ่งๆนึกว่าจะมีอะไรถามลุงอีก ตอนนี้เหี่ยวหมดแล้วจ้ะ
อะไรเหี่ยวลุง
หน้าเหี่ยวหน้าเหี่ยว
อ๋อ
ไอ้นั่นไม่เหี่ยวหรอก
เอ้ยทำเป็นเล่นนะ
หมายถึงตรงคอน่ะมันยังเหี่ยวไม่ถึงคอ
อืมโอ้ยหน้าลุงยังแบบตึงเปรี้ยเลย เปลี่ยนเปลี่ยนแค่สีผมอะ
เชื่อลุงไหมเนี่ย
เชื่อเชื่อเชื่อ
อ้าวทำไมเชื่อคนง่ายขนาดนั้นล่ะ
เอ้า ก็ก็ลุงบอกอายุป่านนี้แล้วไม่ไม่โกหกไม่เป็น
ไม่ได้โกหกเขาเรียกว่าพูดจาหยอกล้อ
โอ้ย
หยอกเย้าหยอกเย้าน่ะ
แต่ว่าลุงก็โกหกดีถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงแต่แรกอะนะ
ก็ตอนเข้ามาในประเทศเขาก็เขาก็มีหมอให้เราให้เราอยู่นะเอ็งเข้ามาเอ็งก็น่าจะเจอหมอคนนั้นอยู่หรือเปล่า
คนไหนอะครับลุง
คนที่พาเราเข้ามาประเทศวันแรกนั่นแหละ
ฮะมีด้วยเหรอลุง
มีสิ
ทำไมผม
ไม่งั้นเอ็งจะหนาตึงขนาดนี้เหรอ
โอ้โหเออว่ะ จริง
จำเขาไม่ได้ได้ยังไงหมอคนแรกคนนั้นน่ะ
หมอชื่ออะไรนะลุงผมลืมชื่ออะ
แป๊บหนึ่งลุงคิดไม่ทันหรอก
<laughs>
ว่ายังไงจ้ามินนี่
อาย ป้าไม่อยู่แล้วเหรอ
เห็นเขาเดินออกไปแล้วนะจ๊ะลองโทรหาเขาดูสิ
หนูไม่มีเบอร์
อ้าว
เป็นป๊าป๊าพี่ซัมเมอร์ไม่ใช่ป๊าป๊าหนู
ไปแล้วซะด้วย
น่าจะตอมอไปแล้วมั้ง
ไม่ใช่หรอกซัมเมอร์น่ะไปซะแล้ว ตอมอไปแล้ว
ไม่ป๊าป๊าเขาอ่ะ
อ๋อ
ป้าป้าเขา
ไม่ได้ขอเบอร์ไว้ดิ
น่าจะไปแล้วแหละ
อ้าว
ลอง ลองทวิตหากันเลยนะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาหาเฉย
อ้าวเองรู้จักกันยังไงไม่มีเบอร์โทรนี่
ผมผมผมเพิ่งเจอฟ้าซัมเมอร์ตะกี้นี้เองลุง
อ้าวเหรอ
เออผมผมไม่ได้รู้จักส่วนตัวมาก่อนหน้านี้ไง
อ๋อไปจีบลูกสาวเขาแต่เพิ่งรู้จักพ่อเขา
จีบอะไรอ่ะ
หยอกเล่นลุงหยอกเล่นก็เห็น
ผมจีบไม่ได้ดิเพราะว่าแม่
ก็เห็นมุ้งมิ้งเขาอยู่
มุงมิงเขาอยู่คือยังไงไม่รู้
ก็เมื่อกี้เขาเดินมาแตะแตะเดินมา
โอ้ย
เองก็เอาลุงกันอยู่นั่นแหละ
<laughs> ไม่เขา คือ คือผมจีบไม่ได้หรอกเพราะว่าม้าม้าผมห่วงไง
อ๋อมาม่าห่วง
ใช่แต่แต่ว่าเหมือนเหมือนเขาเพิ่งเพิ่งรู้จักกับคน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 หนึ่งมั้งเมื่อวานลุงจะเดินไปไหนอะ
เปล่าลุงเห็นอะไรหางตาอ๋อเขายืนทำอะไรกันก็ไม่รู้เนาะ
อ่านั่นแหละคือเขาเจอเจอกับคนคนหนึ่งอยู่อยู่คาปิบาร่าเนี่ย
เอาเหรอ
เรียน เลี้ยงเลี้ยงน้อนเอ้ยเลี้ยงเลี้ยงน้อนอัลปาก้าดิเอออยู่ตรงบันไดตรงนี้นี่ลุง แล้วผมไปทักเขามั้งสองคนแบบเขาดูแบบเลื้อนจัดเลยแต่ว่ามันมีคนหนึ่งแบบปกปกติอยู่แต่เขามาด้วยกันไง
อืม คุ้นคุ้นว่ะ
เออ
คุ้นคุ้นและแม่เองชื่ออะไรนะอย่าบอกนะว่าใช่
ฮะ ชื่อชื่ออะไรอ่ะเอาลุงลุงลุงพูดมาดิ
ไม่ใช่วันนั้นลุงเจอน่ะที่ลุงเล่าเล่าให้เองฟังไปหรือยังวะ
ใช่ ฮะยังไหนลุงเล่ามาสิ
ลุงไปเจอแลนแดงมาเจอคนเข้ามา
ลองเล่าเล่ามา
จีบลุง
เฮ้ยไม่ใช่แม่ผมหรอก
เอาก็เองบอกว่าเลื่อนๆนะ
ไม่ใช่ผมหมายถึงมัน มันมีผู้ชายคนนึงที่เขาแบบ มาจีบซัมเมอร์มั้งคนละเรื่องเดียวกันเลยลุง
อ้าวก็ไม่รู้นะ เองเล่าลุงก็งงเว้ย
เออ มาผมไม่เลี้ยหรอกมา มาผมไม่ค่อยคุยกับใครอะ
อ๋อได้มาม่าดีก็อย่างนี้แหละ
ดีดีดี ป้าป้าป้ากับมาเขารักกันดีแต่ว่าน้อง น้องสาวผมน่ารักมากเลยนะผมผมอยากเอาเอาเอามาให้ลุงเจออยู่
ไม่เป็นไรไว้โอกาสหน้าก็ได้เสร็จหรือยังเขารออยู่นะ
นั่นแหละเพราะน้องเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไป
น้องน้องน้องชื่อเจ้าขามั้งน่ารัก
เจ้าขา
มากใช่
เอาไว้ค่อยว่ากันก็ได้ไม่เป็นไรหรอกลุงยังเข้ามาอยู่เรื่อยๆ
ตอนนี้ลุงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนนี้กำลังจะห้าสิบแล้วลูก
โอเคครับ
ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวกลับมาก็เจอลุงที่นี่แหละลุงไม่ไปไหนหรอก
เอ่อตะกายไปห้องน้ำแป๊บ
ได้เลยได้เลย ไปแอบหลังต้นไม้นู่นน่ะ แป๊บหนึ่งนะจ้าหนูซัมสกายจะเลี้ยงเสร็จแล้วเดี๋ยวพาหนูไปขายอยู่
หนูซ้ำไหนหนูไม่ได้ชื่อซ้ำ
อ่าขอโทษ ชื่ออะไรนะ
ขอฟังหน่อย
มิน
แป๊บมึงนกโกะมาลูก
โอ้มัมมัม
หนูชื่อมินนี่โอเคลุงจำได้
ใช่
โทษทีลุงต้องรื้อความจำนิดนึง
คุณลุงจะไปไหนคะ
ลุงก็เลี้ยงอยู่ตรงนี้แหละจ้ะ
อ๋อคุณลุงเดินมาคุย
อ๋อเจ้าสกายขอยืนเหม่อแป๊บนึงนะจ๊ะ
คุณตา
อ๋อพี่สกาย
คุณตาขอตังค์หน่อย
เสียงใครวะ
มันเตะได้ไหมอ่ะ
โอ้โห
เอ้า
ปามินี่เขาเขาเลี้ยงเสร็จแล้ว
หมา น้องหมาเหรอ
โอเค
น้องหมาพูดได้ด้วยเหรอ
ใช่ ใช่เราหมาพูดได้
น้องหมาจะเอาเท่าไหร่
คุณคุณตาให้เท่าไหร่น้องหมาเอาหมด เอาไปเป็นค่าอาหารหมา
ฮะ
น้องหมาจะเอาค่าอาหารหมา
หมาพูดได้เหรอเนี่ย
อะไรนะ
อะไรนะของใครลูก
หมาพูดได้จริงเลย
หมาพูดได้หมาพูดได้
น้องชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อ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 เจมส์
โอ้โห
ค่อยๆคิดลูกค่อยๆคิดไม่ต้องรีบ
คิดไม่ต้องรีบ
ดูโลกนะหมา
ไม่ได้เตรียมไว้
จิมลองควักลองควักโทรศัพท์เลยได้ไหม
ไอ้ไอ้หนูลูกเก็บเถอะลูกตากลัว
เอามินี่หายไปไหนละ
มัน เปล่าค่ะ
อยู่ไหนวะ
น่าจะใช่นะดูทรง
เพราะว่าเรนเป็นบ่อยอะบ่อยมากเลย
เออ
ใจบุญสุนทานให้ตังหมาหน่อยโอ้โห
โอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ้ยขอขอตั้งมาได้ไหม
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จะให้ดีๆไหม
นั่นไง อีกตัวหนึ่งด้านหลัง
โอ้โหตายมันมาในรูปแบบมิจฉาชีพ
อันนี้ปังคงป่ะคะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ผมปัง
โอ้โห
ทำไมปังคุงปากไม่ขยับเลยล่ะ
เจมส์กับปังคุง
โอ้โหสองพี่น้อง
โอ้ยเจ็บคอ
ฮัลโหล โอ้คนคนใครบอกเจ็บคอนะ
ไอ้ปัง
หมาเจ็บคอแล้วครับ
หมาเจ็บคอ หมาไม่ดูเสียงลุงเลยเหรอลูก
เจ็บคอมากเลยตอนนี้ ขอพักแป๊บ
น้องหมาโอเคอยู่ใช่ไหม
โอเคครับ โอเคครับ
อย่าไปดัดเสียงเยอะมันเจ็บคอลูกลุงจะเตือนไว้
โอ้
ทุกวันนี้ไม่ค่อยอยากคุยกับใครเลย
คุยนานไม่ได้เจ็บคอ
ใช่ลูก
อ๋อที่ลุงไม่ค่อยคุยกับหนูเพราะว่าเจ็บคอใช่
และ และ แล้วยิ่งเป็นลุงอย่างนี้ด้วย
ยังอยู่ยังอยู่
เราขอไปหาเจ้าของก่อนนะ
ไปเถอะจ้า
ขออุ้ยไป
ขอบคุณครับ
ค่ะ
บายบายนะจ้าไว้มาเล่นด้วยกันนะ
น้องหมาหายไปไหนเลย
น้องหมาไปหาเจ้าของเขาแล้วน่ะ
<laughs> ไหนเจ้าของวะ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นบอกไปหาเจ้าของ
เออพี่คะถ้ามินนี่เข้ามาใหม่ฝากบอกมินนี่ด้วยนะคะว่าอ่าเรนไปแนวหนึ่งอะค่ะไปหาเพื่อน
อ๋อโอเคครับ
ได้เลยจ้า เขาก็น่าจะอยู่แนวหนึ่งนะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะเขาตอมอเขามาน่าจะอยู่แนวหนึ่งนั่นแหละ
อ๋อเห็นเห็นว่าจะไปไหนไม่รู้กับพี่อะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ กับสกายน่ะเหรอ
ไปขายไปขายไปขาย
ใช่ใช่
นี่เราเลี้ยงถึงไหนแล้วล่ะ
ลุงถามใครเดี๋ยวลุงถามใครลุงต้องถามงี้
อ้าวสกาย สกายเลี้ยงเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ต้องถามเขาน่ะสิ
ใช่ใช่
คุณหนู
อ๋อหนูโอหนูเพิ่งเลี้ยงได้ห้าตัวค่ะ
อันนี้เพิ่งเลี้ยงห้าตัวหรือเสร็จห้าตัวไปแล้ว
เสร็จไปแล้วห้าตัวค่ะ
กำลังจะเลี้ยงใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้เลี้ยงอยู่ค่ะเลี้ยงเพิ่ม
อ๋อ มันข้ามไปได้เลยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวบอกมินนี่ให้จ้ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
หนูชื่ออะไรนะ
ชื่อคาเรนครับ
คาเรน ขอลุงจำแป๊บ memory ลุงเต็มนะลูก คาเรน โอเค เดี๋ยวบอกมินนี่ให้นะจ๊ะ
ไม่ใช่จดกระดาษไว้ข้างตัว
ขณะนี้ร้านค้าลึกลับได้ปรากฏในแผนที่แล้วนะคะ
อะไรนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
แคทอ่ะ
ตอมอกระชากหัวเหรอ
นี่ไง
เมื่อกี้มันแคทอะอยู่ดีเด้งออกเฉยเลยอ่ะ
กำลังจะไปเลย <laughs> คิดว่ายังไม่มา
ไปไหน
ก็จะไปแนวหนึ่งอ่ะไปหาเพื่อนไปไหม
ลุงจะเสร็จยังแล้วจะได้ไปด้วยกันเลย
ไปด้วยไหม หรือว่าจะไปขายของก่อน
ยังเลยจ้ะ
ไปขายของ
หนูคาเล่น
โอเค
ลุงเท่าไหร่แล้วเนาะ
ลุง เอ่อ เลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาแล้วแป๊บหนึ่งนะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์จ้ะ หนูคาเล่น
ค่ะ
เดินมาตรงมุมกับลุงหน่อยสิ เออเขาไปกันแล้วเหรอ
น่าจะไปแล้วนะคะ
โอเคจ้ะ เมื่อกี้บอก เอ่อ มินนี่แล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคจ้า ไว้เจอกันนะจ๊ะ
กันค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีจ้า รับไหวยังไงวะ โอเค สำหรับคลิปของลุงเซ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่มารับชมช่องของผม แล้วกลับมาเจอกันคลิปต่อไป บาย